ไม่เป็นไรเขาไม่ให้เขาไม่อยากให้เราซื้อด้วยเราก็ไม่ซื้อก็ได้
ส้มตำจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง ตำอีกแล้วจ้าพี่น้องเมนู ตำหมกโอ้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 ยหกเจ็ดแปด
หกหก
ตำหมกฮุงจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ
นายครับลุงจะ นะ
มาเด้อจ้าพี่น้องกิน ตำบักฮุงตำปูปลาร้าคือเก่าจ้า กินได้แทบทุกมื้อโลดตำบักฮุงไง วงการ วงการนี่เขาแล้วออกยากจ้ะพี่น้องตำบักฮุง กินกับ คุณครูคนงามคือเก่าจ้ะพี่น้อง คุณครูคนสวยเหมือนเดิมจ้ะ
สวยไม่ตาม
มื้อนี้มีแนวแก้เผ็ดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมีบักแตงโมพร้อมไหม กินยังไงก็บ่แซ่บพอใส่มือเนาะ อืม อืมทำไป แสงมันคือหกหกจังซี่ ข้างนอกแดดจ้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เตรียมแนวแก้เผ็ดเรียบร้อยจ้ะ
อาจารย์แม่ไปไหนแล้ว
ยังไม่เห็นหน้าอาจารย์แม่เลยเนาะวันนี้ ตั้งแต่เข้ามายังไม่เห็นเลย
เมื่อวานอะ
เมื่อวานมาตอนเย็น
วาน
ขออนุญาตจ้ะพี่น้องยินเอาหน้ามันก่อนเด้อ คุณครูคุณซื้อมาฝาก
ไม่เห็นเนาะ
ที่ซื้อมาจากซอยบ้านใช่ไหมเนี่ย
หน้าโรงแรม
อืม
จากกลางทางไม่ใช่ เลยซอยบ้านมาแล้วจะติดถนนใหญ่แล้ว สี่สิบ หกห้องพอกิน
ไปที่เดิมจ้ะพี่น้องมองกินข้าวแม่กอง มันจะติด ของ ของปั๊มทำงานสะ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดหรือพูดถูกวะเนี่ย
ถูกว่าไง
แบบ
เครื่องปั๊มน้ำ
เออเครื่องปั๊มน้ำสระน้ำ <laughs> จะได้จวดจวด ตาจวดจวดพี่น้อง สดโผว่าได้ สีสันเป็นตะย่านพ้น
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ปูก็ใส่ทั้งตัว
เออ
ปูก็ใส่ทั้งตัวไม่แกะไม่เกอะให้เลยพี่น้องเลย เริ่มจะจวดจ้าดแล้วบัดทีนี้ ขออนุญาตตักพริกออกก่อน พริกติดเข้าไปด้วย กินกับมื้อจะมันแสบหลายพี่น้องเอ้ย ไอติมแก้เผ็ดไปน้ำก่อนพี่น้อง ละลายไปเลย ไป ครูคนสวยเรากินเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย
อืมไม่ได้กินเถอะเยอะ
แบบนี้นะ มันต้องเอาน้ำปลาร้าแซ่บไหม มาราด ได้นัวๆเข้าไปอีก เผ็ดอะ
เริ่มเผ็ดแล้ว
แต่เขาตำแซ่บอยู่นะ เนาะ
ค่ะ ก็ตำแป๊บเดียวอ่ะ
เออใช่เขาตำแซ่บอยู่
ก็ตำแบบแป๊บเดียว
ทำไมมันเป็นหุบๆอย่างนี้มันสะท้อนแสงเหรอ
ว่าแบงค์ไม่พอ
ไม่ไม่ น่าจะสะท้อนแสง โอ้ย อืม พี่น้อง พี่หนูเผ็ด
ขนาดกินไอติมแล้วนะ
กินไอติมแล้วยิ่งเผ็ด มีแตงโมด้วยพี่น้อง แตงโมแก้เผ็ดจ้ะพี่น้อง ยี่สิบบาท เฟียงละยี่สิบบาท เนาะ คักอยู่ดอก สมัยอยู่บ้านพี่น้อง แม่กองปลูกแตงโมไปขาย ฮอดบ่ได้ขายเป็นกิโลคือจังซุมื้อนี้ซ้ำ ขายเป็นลูกละ ห้าบาทสิบบาทก็ว่าไปอู้ยจังแม่งหลาย แตงโมแก้เผ็ดจ้ะ อือหือ
พอแล้ว
เด็กๆมาว่ายน้ำ ใครแหน่แล้วเซาเผ็ดแล้ว หายเผ็ดแล้ว ดีขึ้นแล้ว
แต่มะละกอเขาว่ามันแข็งๆยังไงวะ
ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง เซาเผ็ดแล้วบัด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กองเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้าพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆในเด้อจ้าเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบายเด้อจ้า
มีคนเข้าไปดูไหมคุณนะ